ผมจะบอกว่าไฟล์ทุกตัวอัปเดตแล้วนะครับผม สำหรับไฟล์ NPC ของ APK นะครับS Galaxy นะครับผมอัปเดตกับ Free Fire ธรรมดานะครับ ส่วน Free Fire Max กับ Free Fire ธรรมดา Free Fire ธรรมดาผมไม่ทำนะครับผมจะทำของ S Galaxy อย่างเดียวนะครับผม ก็ผมจะลงเป็นไฟล์ 260 นะครับสำหรับ S Galaxy นะ ไฟล์ 260 กับ NPC หาของดีปกตินะครับ แล้วก็ของ Free Fire Max ผมจะลงเป็น 3 ตัวนะครับผม ดูเอาดีๆแล้วอ่านเอานะครับ
It was a nightmare to be stuck on the island. But also
ถ้าใครไม่อ่านนะครับ เดี๋ยวจะไม่รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวไปใส่ไฟล์ 260 โดนแบนอย่ามาโทษผมนะครับ ตัวนี้คือเป็นไฟล์ 260 นะครับ แล้วผมก็จะลงเป็นตัวธรรมดาที่สามารถเล่น ID หลักด้วยนะครับ จะลงเป็น 3 ตัวนะครับผม จะลงไว้ใต้คลิปเลยสำหรับไฟล์นะ ถ้าใครลงก็ดูดีๆนะ โดนแบนอย่ามาว่าผมนะ เดี๋ยวผมจะแจกเป็น 3 ตัวในคลิปเดียวนะครับ ไอของตัวเล่นปกตินะครับ ตัวเล่น NPC หาของดีปกติกับจริง 260 นะ ก็จะให้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครจะลงไฟล์ก็อ่านชื่อไฟล์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ พิมพ์ไว้ด้านหลังไฟล์นะครับ โหลดมาจะมี 3 ตัวนะ ผมจะทิ้งไว้ในลิงก์เดียวกันนะครับ โหลดมาจะมี 3 ตัวแล้วก็อ่านเอานะครับ ว่าตัวไหนเป็นตัวปกติกับ 260 นะ ผมจะรวมไฟล์ไปนะครับ ไปแยกเอาเองนะครับ